สวัสดีทุกคนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับ Among Us วันนี้มาบ่อยมากเลยนะครับ ใน map Airship ตรงนี้นะฮะในคลิปนี้ผมจะทำการทดลองก่อนนะครับ ซึ่งทำการทดลองไปแล้ว เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะฮะ เป็นเรื่องที่ผมสงสัยนะครับเจ้าแพลตฟอร์มตัวนี้ ผมสงสัยว่า Impostor สามารถ kill crewmate บนแพลตฟอร์มได้หรือเปล่านะฮะ ซึ่ง Impostor ตัวนี้เนี่ยผมตั้งระยะการ kill เป็นระยะที่ไกลที่สุดนะครับ เมื่อยืนฝั่งตรงข้ามของพื้นที่กันนะฮะ ปุ่ม kill ไม่ขึ้นนะครับ เจ้าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้ทีละคนนะฮะ แล้วถ้าเกิดนั่งไปแล้วก็ต้องนั่งกลับมาก่อนถึงจะใช้อีกด้านหนึ่งได้นะครับ ทีนี้จะให้คนหนึ่งขึ้นไปบนแพลตฟอร์มนะฮะ ดูปุ่ม kill นะครับ เมื่อขึ้นไปบนแพลตฟอร์มแล้วปุ่ม kill หายไป นั่นแสดงว่า kill บนแพลตฟอร์มตรงนี้ไม่ได้นะฮะ ทั้งขาไปและขากลับเลยนะครับ ปุ่ม kill ไม่ขึ้น ทีนี้อย่างหนึ่งที่ผมสงสัยนะฮะ ถ้าเกิดเราเจอกับนักจู๊กในตำนานนะครับ เขาจะใช้แพลตฟอร์มตัวนี้จู๊กเราได้หรือไม่ ตอนนี้ผมใช้ auto click นะครับในการกดปุ่มใช้แพลตฟอร์มในอีก Account หนึ่งเปิดทิ้งไว้เลยนะฮะ กดรัวๆเลย ซึ่ง Imposter จะแย่งขึ้นแพลตฟอร์มก็ยากนะครับ เพราะว่าที่กดปุ่มขึ้นแพลตฟอร์มเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกันกับ Sabotage นะครับ ซึ่งมันขึ้นมาแป๊บเดียวเท่านั้น ไม่สามารถกดได้ แต่สามารถ kill ได้นะฮะ มันจะมีปุ่ม kill ขึ้นมาแวบหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเรามุดท่อเพื่อดักไป kill นะครับ มันก็จะมีเวลาแค่แวบเดียวเท่านั้น คือช้ากว่าไม่ได้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นที่จู๊กอย่างดีเลยนะครับ แต่ Imposter ขึ้นท่อลงท่ออย่างนี้คนอื่นเห็นก็เรียบร้อยเหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับปุ่ม kill มันขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ จังหวะตรงนั้นกด kill ได้ บันไดก็เช่นเดียวกันนะฮะ คือถ้าเกิดเพื่อนใช้บันไดอยู่เรากด kill ไม่ได้นะครับ ตอนอยู่ข้างล่างไม่ได้ใช้กด kill ได้ แต่พอปีนบันไดปุ๊บ ปุ่ม kill หายไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ปีนขึ้นไปหรือว่าปีนลงมาก็ตามนะฮะ ช่วงที่อยู่บนบันไดกด kill ไม่ได้นะครับ ต้องใช้บันไดให้เสร็จก่อน ตัวเราก็เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าเกิดเราปีนบันได เราไม่สามารถ kill ได้นะครับ ปุ่ม kill หายไปเหมือนกัน ทั้งตอนปีนขึ้นไปแล้วก็ลงมาเช่นเดียวกันนะฮะ เรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องของห้องน้ำและประตูห้องน้ำนะฮะ หลังจากการทดสอบแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากที่ผมคนเดียวหรือเปล่า คือปกติแล้วห้องน้ำตรงนี้เนี่ยประตูเราสามารถเปิดปิดได้นะครับ เปิดได้ทุกห้องเลยนะฮะ ข้างในเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดมีคนอยู่ เมื่อเปิดแล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประตูมันจะปิดเอง เราไม่สามารถปิดเองได้นะฮะ ต้องรอ พอเปิดประตูแล้วเราจะมองเห็นข้างในนะครับ แต่ถ้าเกิดประตูปิดอยู่เราจะมองไม่เห็น เห็นไหมฮะ คือถ้าเกิดมีคนอยู่ข้างในเราก็จะมองไม่เห็นนะครับ คนข้างในก็มองไม่เห็นข้างนอกเหมือนกัน แต่ปัญหาคือพอผมลองเข้าไปข้างในแล้ว ตอนนี้ account หนึ่งเนี่ยที่ผมเล่นอยู่ยูสเกะเนี่ยนะฮะ เข้าไปในห้องน้ำแล้วนะครับ เปิดประตูแล้ว คือตอนนี้ตัวของยูสเกะเนี่ยอยู่ในห้องน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าในหน้าจอที่เราเห็นคือเขาอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะฮะ สามารถกด Q ได้ด้วยนะครับ แต่ในจอจริงๆที่เล่นเนี่ยคือเขาอยู่ข้างในแล้วก็ประตูปิดอยู่ด้วยนะฮะ อยู่ตรงข้ามกัน อีก account หนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะ ตอนนี้คือเปิดประตูเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว ซ้ายมือทั้งตัวทั้งสองคนเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำประตูปิดเรียบร้อย แต่เรามองเห็นอยู่นอกห้องน้ำประตูปิดอยู่ด้วยนะครับ วิธีการที่จะให้เขาเข้าไปข้างในได้ก็คือ เราต้องกดเปิดประตู แล้วตัวเขาจะเดินเข้าไปเองนะฮะ ซึ่งในจอของยูสเกะในมือถือนะครับ คือตอนนี้เขาก็อยู่นิ่งปกติไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนนะฮะ ยืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ พออยู่ในห้องน้ำปุ๊บปุ่ม Q หายไปเห็นไหมฮะ เราไม่สามารถ Q ข้ามประตูห้องน้ำได้นะครับ ประตูห้องน้ำปิดอยู่ อันนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจนะฮะว่าถ้าเกิดผมเข้าไปแอบในห้องน้ำแล้ว เพื่อนจะเห็นผมอยู่นอกห้องน้ำหรือว่าอยู่ในห้องน้ำเนี่ยฮะ เจ้ายูสเกะคือเข้าไปอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดประตูให้เขาวิ่งเข้าไป ก็ยืนอยู่นี้ตลอดเลย พอเปิดเข้ามาปุ๊บ Q ได้นะครับ พอไม่มีประตูกั้น ตอนนี้อีก account หนึ่งกำลังจะเปิดประตูเข้าห้องน้ำไปนะครับ เข้าไปอยู่ในห้องเดียวกันกับยูสเกะนะฮะ ซึ่งเราเห็นเป็นประตูปิดแต่เขาเปิดแล้วนะครับ เข้าไปอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว ปุ่ม Q ก็ยังขึ้นอยู่นะฮะ คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเป็นที่ผมคนเดียวนะฮะ เราสามารถกด Q ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูเข้าไป คือเราไม่ต้องเปิดประตูเลยเพื่อนก็ไม่เห็นนะฮะ กด Q ได้เลย ตอนแรกก็สงสัยว่าเป็นเฉพาะในมือถือหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้คือ Account บน พี ซี อีกเครื่องหนึ่งนะฮะ เหมือนกันเลยครับ ทั้งมือถือทั้ง พี ซี เพราะฉะนั้นแล้วผมอาจจะต้องไปลองในแมตช์ปกตินะครับ ดูว่ามันเป็นยังไง โอเค เรามาพิสูจน์อาถรรพ์ห้องน้ำกันนะฮะ ผมยังไม่สามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟอเมริกาได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอาจอดำอีกแล้ว เหมือนบั๊กจะยังเยอะอยู่ โอเค เรามาเพื่อพิสูจน์เรื่องห้องน้ำห้องน้ำอยู่ใกล้กับ cargo bay ใช่ไหม ขึ้นไปข้างบนก็เจอเลย ออกไปหนึ่งคน เรารอในห้องดีกว่านะ รอในห้อง <laughs> เพื่อนเดินผ่าน เอาแสดงว่า ครับ แสดงว่าเพื่อนเห็น <laughs> ประตูยังไม่เคยปิดเลยอะ ให้ประตูปิดก่อนก็ไม่ได้เหรอเพื่อน ผมยังมีความเชื่ออยู่นะฮะว่าห้องน้ำเป็นสถานที่แอบที่ดีนะครับ อ่า ออกไปอีกหนึ่งคนอีกแล้ว เรื่องออกเกมยังไม่หายไปนะฮะ ห้องนี้แล้วกัน อยู่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ใครเมื่อกี้ สีขาวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวสิ เพื่อนเปิดประตูหน่อยดิ เปิดประตูห้องน้ำหน่อย อยากเห็นเพื่อนเปิดประตูห้องน้ำอ่ะ แอบก่อนแอบก่อน เอาสีขาวโดนคิว เขียวเข้มไง เขียวเข้มหรือเขียวอ่อน เขียวอ่อน เขียวอ่อน เขียวอ่อนครับ ที่ไหนอ่ะ ฉันอยู่กับสีน้ำตาล เขียวอ่อนครับ เออฉันก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ อาจจะเป็นตรงกลางมั้ง ใกล้ๆห้องน้ำนะเพื่อน สีเขียวแน่นอน สีเขียวโหวตเขียวเข้มเลย ไปโหวตเขียวเข้มทำไม โอ้โห ขนาดบัฟให้แล้ว ยืนยันให้แล้ว สีแดงใช่ไหมอีกคนหนึ่งเนี่ย ฮะ แอบห้องน้ำก่อน ขนาดเสริมให้แล้วว่าเขียวอ่อน ก็ยังจะเชื่อเขียวอ่อนอีกอ่าโอเคประตูปิดแล้ว ทีนี้เราก็ยืนนิ่งๆ รอดูว่าประตูจะเปิดได้หรือไม่ ไฟดับอีก ผมว่าเราสามารถมองเห็นชื่อได้นะ มีเสียงคนเดินไปเดินมา ผมว่าตรงหน้าประตูห้องน้ำเนี่ยเราเห็นนะใช่ไหมถ้าเกิดเข้ามายืนที่หน้าประตู นั่นไงนั่นไงมีคนวิ่งไป มีคนวิ่งผ่านไปอีกหนึ่งคน วิ่งผ่านไปอีกหนึ่งคน <laughs> ผมอยากเห็นเพื่อนเปิดประตูห้องน้ำ เพื่อความชัวร์ อืม what นี่ไงประตูห้องน้ำยังไม่เปิดเลย คิวได้ไงอะ แสดงว่าเขาเปิดแล้วใช่ไหม แล้วผมไม่เห็น สีแดงก็โดนคิวไปแล้ว ประตูห้องน้ำยังไม่เปิดเลยอะ จากที่ผมทดสอบนะฮะประตูห้องน้ำถ้าเกิดไม่เปิดคือเรากดคิวไม่ได้ แสดงว่าเขาเปิดเข้ามาแล้วแล้วผมไม่เห็นแน่เลยอะ อ้าว แต่ว่ามีแค่แปดคน อ่าใกล้ๆห้องน้ำ โอ้โห เอาอีกแล้ว เป็นอะไรกันเนี่ยต้องแบบปรับมุมมองให้มันไม่เห็น ไม่ได้จะมาเล่น Hide and Seek เอานี่เพื่อนเราใช่ไหมเนี่ยกด Q ไม่ได้เอาเพื่อนเรา <laughs> เฮ้ยเพื่อนลองเปิดประตูเข้าไปหน่อย เพื่อนลองเข้าไปในห้องน้ำหน่อย เออ เข้าห้องน้ำก่อน <laughs> แอบก่อน <laughs> แอบในห้องน้ำ รอ cooldown แล้วอยู่ในห้องน้ำกดตัดนู่นตัดนี่ไม่ได้ด้วยนะปุ่มใช้ไม่ได้เปิดแต่ประตูได้อย่างเดียว เออ เอา ใคร report สีเหลือง report โถเอ้ย เห็นเหรอ สีแดงเป็นคน kill สีเหลืองฉันแอบในห้องน้ำเมื่อกี้โหวตฉันก็ได้นะถ้าเกิดฉันพูดผิดน่ะสีเหลืองครับโหวตสีแดงออกสีเหลืองก่อนแล้วค่อยสีแดง เฮ้ยสามเท่ากัน <laughs> เพื่อนได้คิวบ้างไหมเนี่ยเพื่อนไม่ได้คิวเลยใช่ไหมแต่ก็ยังดีที่ช่วยเรา ประตูห้องน้ำมันมีปัญหามากเลยฮะ อ่ะฮะ ตอนนี้เราต้อง ใช้การตัดนู่นตัดนี่เข้ามาช่วย มองอะไรไม่เห็นเลยทางก็ยังจำไม่ได้ ครูดาวมายัง กำลังมา เพื่อนคิวสักคิวหนึ่งสิ เปิดไหมมีคนมาไหม เอา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกดคิวจะกดคิว <laughs> เออ อ่ะฮะ เพื่อนก็ยังไม่คิว สีเหลืองเป็นคนเจอสีแดงที่ไหนอะสีเหลืองเจออีกแล้วนะสีฟ้าอ่อนกับสีดำต้องสงสัยนะเออไม่มีข้อพิสูจน์นะแสดงว่าไม่ใช่สีแดง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ลาก่อนเพื่อนๆทำไมไม่เชื่อเรา เสียใจด้วยเพื่อน เย้ เพื่อนไม่คิวเลย